ขี่ นี่ก็คือวัวดายนะครับโหกลิ่นแรง อากาศตอนนี้เหมาะกับการพักผ่อนจริง การเดินเป็นการพักผ่อนที่ดี ตัวนั้นขี้ตัวนี้เยี่ยว เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ครับตอนนี้ ตามมาทำไมวะ ตามมาทำไม หืม เฮ้ย เล่นกล้องหน่อยเฮ้ย เล่นกล้องหน่อย เฮ้ย กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่นะ อากาศดีไหม เฮ้ย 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 เล่นกล้องหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ไปดูวัวตัวนั้นครับ นึกว่ามีสี่ เมื่อวานเห็นสี่ตัว มันมีห้าตัววัวได้ ยืนละยืนละ
<laughs> ตรงนั้นก็จะเป็นโซนแม่น้ำ ตรงนี้วัวดายนะครับ เป็นเป็นวัวที่พักผ่อน แต่ผมก็อยากจะมากวนมันเพราะผมก็พักผ่อนเหมือนกัน อันนี้ free day ครับ vacation วันหยุด สองอาทิตย์หยุดสามวัน สองอาทิตย์หยุดสามวัน ทำงานสองอาทิตย์ ฮ่าเหนื่อยชิบ เอ้ากระต่ายครับกระต่ายไป เมื่อกี้เห็นกวางนะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทัน แม่งโคตรไว นั่นกระต่ายป่าครับ อ้าวไปแล้ว อดเลย อดเลย <sighs> มือกล้องห่วยแตกก็เงี้ย ไหนขอดูหน้ามือกล้องหน่อยสิ <laughs> Yeah.